อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่ด้วยกันในเกม Mini World ในส่วนนี้ผมจะ มาทำการอัปเดตของ 0.53.19 ซึ่งมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับคิวทีแล้วมันคือ ก็ ชาติเถอะมันอย่าไปคิดให้มันนะเลยไปลุยกันเลยดีกว่า ไปดูกันมาดูที่มีอะไรบ้าง เขาจะเข้ามาก็มีหน้าตานี้และฟันผ่าแล้วดูระบบใหม่มาและปัญหามันจะดีพี่จะบอกว่า คือจะบอกว่ามันระบบหลงทางได้นะ พูดจริงๆระบบมันหลงทางได้ จริงๆนะ ถ้าใครจำโพสต์ได้ ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม Mini World อะแล้วจะมีโพสต์อะไรหนึ่งแล้วจะเป็นระบบใหม่ ระบบหลงทาง แล้วก็มีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยดู จะมีให้เราเล่นได้เนี่ยอันนี้เราจะได้รู้ว่าอันไหนเราเล่นไปแล้ว อันนี้คือเล่นล่าสุด แต่ว่ามันเป็นระบบ ก็ใช้ได้ นี่คือฮอต แล้วก็จะได้รู้ว่าอันไหนอันระบบอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยจะได้รู้ว่าเพื่อนมีกี่คน โดยไม่ต้องกดเพื่อนเลยจำได้ไหมคือจะให้กดเพื่อนแบบว่า reload ช้าช้าใช่ซึ่งผม ไม่กดแตะมันเลยอะว่ามันระบบใหม่มันแย่มากเลย แล้วดูที่มีอะไรบ้างอ่ะ ซึ่งเราจะเริ่มอันแรกกับ นี่ก่อน ข้างล่างปุ่มสี่เหลี่ยมคืออันนี้คือจะเข้ามาใน หน้าห้องของเรา คือหมายถึงหน้าของแมปของเราคือไฟล์ของพวกเราเอง คือมันจะมีอะไรก็ มันก็ไม่มีอะไรมาก คือถ้าใครจำได้ คือมันจะให้กด ในหน้าตามันนี้ แล้วก็มันจะมีคอมเมนต์ ดูดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะ แต่ปัญหาคือระบบหลงทาง ระบบหลงทางแน่ <laughs> ก็มีอะไรบ้าง detail คอมเมนต์เนี่ยมันจะ มีให้ดูด้วยเนี่ยจะได้รู้ว่านั่น ไหน และดูด้วยว่ามีการดาวน์โหลดการความนิยมเวลาอัปเดต แล้วก็ประเภทที่อะไรแล้วไป แล้วก็มีติดตามใน ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ ร้านค้าปัญหาคือพวกคุณจะถามว่า คุณจะสงสัยว่านั้นร้านค้าอยู่ไหน แล้วก็ปัญหาคือแมปเคยน่าจะจำได้ใช่ไหมว่า ทุกคนเคยถามว่า แมปมันอยู่ไหน แมปของตัวเองอะแมปตัวเองอยู่ไหน คือกดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะตรงนี้จะได้รู้จะได้ ร้านค้าอยู่ตรงไหนกดตรงตัวมันก็พอตัวมันแล้วจะมีเข้ามาคือมีร้านค้าออนไลน์สวนแล้วก็การสร้างสรรค์ ก็ไม่อะไร อ่านส่วนนี้ก็กดตรง รูปประจำตัวของตัวละครของพวกเราของพวกชุด skin อะไรพวกนี้ ของชื่อก็แต่ ID พวกนี้แล้วไปนี่ก็ ก็ไม่ได้แย่เลยนะ <laughs> แต่ปัญหามัน สวน ก็ไม่ต้องเข้าหรอกคงรู้แล้ว ร้านค้ามีอะไรบ้างดูก่อน มีอะไรไหม มีสุ่มกาชาใหม่ ก็มานะ ก็โอเค เสื้อ แล้วก็ชุดตกแต่งก็มีอะไรบ้าง อ๋อจะไม่ใช่อย่างเดียวนะชุดตกแต่งคือมันจะอัตโนมัติเองด้วยนะ ครั้งก่อนอ่ะคือจะให้เราเลือกกดปุ่มชุดเอไอ้นี่คืออัตโนมัติไว้เลยนะโอ้ดีมากคือ ว่าแต่ว่านี่มันนั่งผู้ชายชัดๆเลยนี่หว่า ฮอตออนไลน์คือฮอตออนไลน์ก็เข้าไปเลยคือมันจะ แล้วก็จะมีโหลดหน้าตาไปจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอเค กดเข้ามาย้อนนี่นะอ๋อเดี๋ยวไม่ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้หาย ปกติมันมีนะอันนี้น่าจะอันนี้คือน่าจะบักหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ มีอันหนึ่งสะดวกมากเลย อันนี้พี่ ไม่ต้องถามว่าพี่สร้างอะไรอยู่ <laughs> อย่าถามนะนี่คือระบบตอนนี้พี่กำลังสร้างเม็ดไม่ต้องสนใจมากเดี๋ยวให้ดูไปดูดู ไม่ต้องกดนี่ว่านี่ไงเห็นป่ะเห็นกลมๆลูกตาตรงใกล้มุมแผนที่เห็นไหม นี่คือ มุมมองเฮ้ยมุมมองมุมหลัก แล้วทีเนี้ยจะ สะดวกขึ้นมากกว่ากดไป มากกว่าไปกดตั้งค่านั้นซะอีกสำหรับคนเล่นในโทรศัพท์คือสะดวกมากเลยดู เป็นไงสุดยอดเลยใช่ไหมแล้วก็มีอะไร ผมได้ยินจากอะไรช่อง Box Channel เขาบอกว่า เขาสามารถใช้เครื่องจอยสติ๊กได้นะคือมันต้องใช้เครื่องจอยสติ๊กก็คือสามารถเอาเล่นในนั้นก็ได้มันจะสะดวกขึ้นนะ ก็ มัน อัปเดตอ่ะคือ ถ้าจะเข้ามามันคือมันจะงง คืออัปเดตมีอะไรบ้างมันก็ไม่มีอะไรไอเทมก็เหมือนเดิมปกติทุกอย่าง พอกดออกปุ๊บดูนะกดออกปุ๊บแล้วเป็นไง มันจะออกมา ก็กดออกมาก็ มาที่เดิมนี้พี่เอนั่นคือ การอัปเดตของ 0.53.19 นั่นเองก็ พอใช้ได้ ก็ดีการสร้างสรรค์คือถ้าการสร้างสรรค์คือเขาเข้ามาในนี้เลย ก็ โอ้ เฮ้ย ก็ เฮ้ย เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวพี่จะเล่นดีกว่า คริสตัลประกาย120,000เอ๊ะ น่าสนใจ เดี๋ยวอนาคตพี่ไปเล่นแบบอื่นบ้างละกัน ตอนนี้มันเล่นเอาชีวิตรอดไปสองอย่างแล้ว ก็มี นี่คืออันแรกน่าจะเป็นอันแรกถ้าเราฟังเพียงจบเพียงแค่เท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย